เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย ยาจัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยคีนี หีโน คัมโม โปชุช นะชะนิโก อะนะริโย นัตถะ อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว ปุโพ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเนตะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะ ถาคะ เนเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพ ธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมา ทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนุสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิ สัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโคทุกโข ยัมปิปัจฉัง นะ ระภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทาทักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โน โปโนภะ วิกา นันทิราคะสะหะคะตา ตัตระ ตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภะวะตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว นิขะ ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณ หายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะตินิส สัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญ เญ ยันติเม ภิกขเว ปุพพะ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะทะ นิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะสมุทะโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนะนิ ทังทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะหา ตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปาหีนันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัพสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุ อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะ ถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะ วิสุสุทธัง อโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพรัมมะเก สัสสะมะนะพรามะนิยา ปะชายะสะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวสุเมสุ จะตุสุอริยสัจเจสุ เอวัมติปริวัตตังทวา ทะสาการังยะ ถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อะถาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพรัมมะเกสะ สัสสะมะนะพรามะนิยาปะชายาสะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิ สัมพุทโธปัจจายาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุป ปาอุทปาทิอะกุปปา เมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุพพะ บุปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนาปัญจวัคคียา ภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะปะนะเวยากะระณัสมิง ปัญญามาเนอายัสมะโต โกฏัญ ญัสสะวิระชังวีตะมะรังธัมมะจักขุงอุทะปาทิยังกิญจิ สมุทะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปะวัตติเตจะภะคะวะตาธัมมะจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสียังอิปิตะปะตะเน มิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอุปติวัตติยังสมะเนนะ วาพรามะเนนะวาเทวะ เทเวนะวามามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะวิจิวาโลกัสสามินติ ภุมมานังเทวานังสัท ธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหารา ชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวา สัทธมนุสสา เวสุงยามานังเทวา สัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุ ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นีมารนรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิปิปะตะเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปภิ วัตติยังมะนะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทวะ เทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมะมุหุตเตนะยาวะพรัมมะโลกา สัทโธอัป ภุคคัจฉิอะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปะ มาโนจะโอราโรโอสาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกะกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะถะโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพโกทัญโย อัญญาสิวะตะโพโกทัญ โยติ อิติหิทังอายัสมะโตโกทัญยัสสะอัญญาโกทัญโยเตวะ นามังอะโหสีติ อิปิติโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังสยังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอหะระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปริปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะรัง มังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพ เพพยาวูปะสะเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังนุตตมังวรังอาหุยเนยังปาหุยเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต อิปิติโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพันปะโพตันจะ มหาราชาตะวังมังโปสันทุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปะสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราภัง ชยานะเยมณีจินดาปิยัง จะทะ นังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังสิหังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพภูยะ วูปะสะเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุยเนยยังปาหุยเนยยัง ปาหุเนยยังสังฆ เตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต อิปิติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ทัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสัง โกนังอุปสันติสิเหนังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป สิทธิกินจิเทโวเย สักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชะนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพเชนะพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต